พระสังฆราช ที่เป็นต้นต้นแบบของคุณงามความดี เป็นศิษย์ของตถาคตพระพุทธเจ้า วันนี้ได้ไปรับแต่สิ่งที่ได้มากที่สุดก็คือได้ ได้ครอบครัวได้เพื่อน ได้เห็นสังคม และได้เห็น สมเด็จพระสังฆราช ได้ให้ข้อคิดในเรื่องของความเป็นมนุษย์ มีจิตที่เข้าใจในหลักพระพุทธศาสนา คือกายวาจาใจ และก็ศีล ภาวนา แล้วก็มีสติและก็ปัญญา ศีล ถ้าเราทำความเข้าใจแล้ว เราทำอยู่ทุกวัน แต่ว่าเราไม่ ไม่รู้ตัวเองว่า เราได้ศีลมาเนี้ย จากการที่เราได้มาจาก จากอะไร ยิ่งได้จากการที่เราปฏิบัติ เราจะหลุดไปสักข้อหนึ่งแต่เราก็มีสี่ข้อ หลุดไปสองเราก็มี อยู่สาม อีกสิ่งหนึ่งที่เรามี มีสติ สติสัมปชัญญะ ในการรู้ รู้ทัน เหตุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเอง พอเรารู้ทันเนี่ยเราก็จะแก้ปัญหาได้ แล้วเราก็มาประมวลได้ด้วยสติปัญญาเราว่า เราจะแสดงละครบทนี้ยังไง ความเป็นพ่อความเป็นเพื่อนความเป็นพี่ความเป็นน้องหรือการเป็นมนุษย์ ที่สุดที่จะวุ่นวาย แต่ถ้าเราเรารู้ทันเนี่ย ปัญหาอะไรเกิดมาเราก็แก้ทัน มันจะถึงเวลามันเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ แต่เราจะรู้ทันทันทีว่า เราจะแก้ยังไงกับมัน แต่ตัวเราเนี่ยต้องเล่นละครอย่างมีสติ และก็ต้องใช้ปัญญาอย่างนุ่มนวลที่สุดกับมัน เราจะพูดจาเสียงดัง เราจะพูดจา เพราะไม่เพราะ แต่เราก็ต้องกำหนดจิตเราได้ว่าเราพูดอย่างนี้เพื่อเราจะให้ ถึง คำว่ากิเลส รู้ทันกิเลส ที่จริงเราแก้ปัญหาแล้วแต่ว่าเราใช้วิธีก็คืออย่างผู้มีสติ ตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ย มันต้องมีก็คือความตั้งใจเป็นคนดี และจะไม่คิดทำความชั่ว แต่บางครั้งพอถึงจุด เหตุการณ์ที่ขึ้นข้างหน้าเนี่ย ถ้าเราไม่ไม่ไม่เข้าใจ ไม่รู้บริบทของมัน เราก็จะพลาด และเราก็จะผิดหวังกับมัน
อ่าอันนั้นแหละนะเปิดอยู่แล้ว
เปิดอยู่แล้ว ถ้าถ้าเราผิดผิดหวังแล้วก็เราก็โกรธเกลียด เราก็ไม่คุ้มกันเลย เราไม่คุ้มกันเลยที่
ปิดไปก่อน
ที่เราจะ
ปิดปิดไปก่อน
จะได้ สิ่งเหล่านั้นกลับคืนไปได้ คำว่าครอบครัว คำว่าสังคมเนี่ย มันจะปนกัน มันจะปนกันแล้วมันทำให้เราเนี่ย
มันมีไมค์หนึ่งไมค์สองนะคุณปิด
ไม่มี
volume ไมค์หนึ่งไมค์สอง
ไม่มีไม่มีความเป็นตัวของเราเอง อย่างสมมติว่า
อ้าวอีกตัวนึง
อย่างสมมติว่าเรา เราพยายามจะทำอะไรสักอย่างอย่างเนี้ย อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของ ของของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นั้นเราต้องมีสติอยู่สองอย่างคือหนึ่งคุมมันได้อยู่ อย่าไปตามกับมัน อะไรที่มันเกิดก็เกิดไปมันจะทำกันไปแต่เราก็ไม่ไม่ไปลุ่มหลงกับมัน ไม่ปล่อยให้อารมณ์เนี่ยมันมันผ่านไป วันนี้เราได้แสดงความยินดี เราเห็นอะไรหลายอย่างแต่เราก็ไปไปหลงว่านั่นคือการที่เรา เราได้มาด้วยความยินดีปรีดา แต่ถ้าเราได้ที่สุดคือเราได้ความเข้าใจกับมันเราได้ความรู้ แต่เราต้องทดแทนก็คือต้องทดแทนบุญคุณของแผ่นดิน ทดแทนบุญคุณแผ่นดินเกิด ทดแทนบุญคุณ ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นี่ก็คือการที่เราต้องคิดอยู่ตลอดเวลาว่าวันหนึ่งวันใดเราจะได้ อะไรกลับคืนมาได้ในสามอย่างนี้ ถ้าเราทำได้ ด้วยจิตที่บริสุทธิ์เราก็จะมีความสุขกับมัน แล้วเราก็จะมาถึงครอบครัวเรา เพราะเราจะรู้ทันทันทีว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันต้องต้องแก้ยังไงกับกับครอบครัวต้องแก้ยังไงกับลูกน้อง เราไม่มีความรู้สึกว่าโกรธหรือเกลียด การเป็นคนดี ไม่ใช่ดีจากที่ตัวเองต้องต้องชมตัวเอง มันต้องดีจากการที่ หลายสิ่งหลายอย่างมันต้องมีเวลาของมัน ในการที่ต้องทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้การเป็นหัวหน้าครอบครัวการคบเพื่อนที่ดีการเรียนที่ดี และสุดท้ายเนี่ยกับสังคมเนี่ย สังคมเราอยู่ไม่ยากถ้าเราอยู่เป็น ถ้าเราอยู่ไม่เป็นก็มันก็จะมีมีปัญหากับเรา ทีนี้มาถึงจุดที่เราจะต้องทำยังไงให้เรามีความรู้สึกที่ดี ก็ให้ภาวนาตลอดว่าจะไม่ทำความชั่ว จะไม่ทำความชั่ว ต้องทำความดี ความดีจะทำได้เมื่อไหร่ก็ทำทุกวินาทีที่คิดทำกับมันว่า ต้องทำความดี นั้นพวกเราทุกคนเนี่ยจะเป็นลูกเป็นภรรยาเป็นเป็นน้องเป็นพี่เป็นเพื่อนก็แล้วแต่แต่ถ้าเรา ความคิดของเราเนี่ยไม่มีความคิดแตกออกจากความโกรธเกลียด สิ่งเหล่านี้มันก็จะอยู่กับเรา เราตอบแทนสังคมยกตัวอย่าง อย่างตอบแทนคนคนใต้ ตอบแทนสมาคมตลกใต้ ตอบแทนคนทุกคนที่เป็นคนใต้ และเราต้องตอบแทนคนทุกคนที่เป็นคนที่คิดว่านี่คือมิตรที่ดีก็คือคนในประเทศเรา ถ้าเราคิดว่าเราจะตอบแทนคนปากใต้อย่างเดียว เราก็คิดเห็นแก่เห็นแก่กลุ่มแก่พวก แต่ถ้าเราคิดว่าเราตอบแทนทั้งหมด จะเป็นใครแล้วแต่ มันก่อนเคยเล่าเป็นฟังว่า ไปเจอคน แม่บ้าน ผู้หญิง คนแก่ๆก็ถูถูถูไอ้คนฉี่ก็ฉี่ไป พอคนนี้ออกไปคนนี้ก็ถูฉี่ เรานึกในใจแบบว่าเออน่าสงสารแล้วก็ นึกในใจว่าต่อไปนี้เวลาเจอคนในห้องน้ำก็จะให้ มีเท่าไหร่ให้ร้อยห้าร้อยถ้าไม่มีมีแบงค์พันก็ให้พันหนึ่ง แต่ก็ไม่ไม่พูดอะไรก็จบ ไม่ไปไม่สนทนาด้วยไม่คุยด้วยเขาก็ยกสวัสดีขอบคุณก็ไปเพราะเราไม่ได้มีความตั้งใจที่จะให้คำว่าขอบคุณ เรามีความตั้งใจว่าเราต้องเป็นผู้ให้เขา บางคนเขาก็งงว่าแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้น เราจะไม่ไปแยแสเรื่องอาการเกิดขึ้นแต่เราจะรู้ดีว่านี่คือการทำความดี การทำความดีไม่ต้องต่อหน้าแล้วลับหลัง ก็ทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยเหมือนกันเหมือนกัน วันนี้ต้องขอบคุณทางน้องอภิชาติ ที่ได้ให้ ส่งชื่อไป ก็เกรงใจน้องก็ด้วย ก็เกรงใจต้องขอโทษเพื่อนๆหลายคนที่ ไม่ได้ มาชวนให้รับรางวัลนู้นรางวัลนี้ไม่ไปรับ ก็ต้องขอโทษแต่ว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งรับแล้วก็ดีก็ได้ได้คิดว่าเออนี่อยู่ใน พระพุทธศาสนาเราก็นับถือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วดังนั้นเราก็ต้อง รับ เพื่อเป็นเกียรติ แก่ ครอบครัวหรือว่ากับคุณความดีที่ต้องตอบสนองของสังคมที่ดี ขอบคุณคุณเบญจวรรณภรรยาที่ดี แล้วก็ เป็นคู่คิด เป็นคนให้สติให้อะไรความอดทนและขอบคุณลูกๆที่มีความตั้งใจในการทำงานขอบคุณเจี๊ยบอีกคนหนึ่งที่ดูแล ครอบครัวดูแลหลานๆเม็ดก็เป็นผู้ที่ให้ความข้อคิดแก่โค้ชเอ็ม อาอัมโอม ที่ได้มาถึงวันนี้ แล้วก็สมพรเป็นการที่ดีเบนก็โอเค ธรรมดาผมจะไม่ทานอาหารบ้านคนอื่นแต่ต้องไปทานอาหารเพราะว่าเห็นความยากลำบากการเหนื่อยในการทำให้สังคมแล้วก็ ก็ต้องไปช่วย เหมือนของหลายคนนะเออชเวงชาย เสนานหรือใครต่อใครทุกคนที่ว่าอยู่ในพวกกวนเดียวกันเนี่ย เราก็เป็นห่วงทุกคนแต่ว่าโดยความเป็น เอ่อเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นคนที่ต้องคิดมาก บางครั้งก็ต้องทำตัวให้ง่ายที่สุดเพื่อต้องการไม่ให้คนอื่นเขา อึดอัดกับเราแต่จริงๆแท้จริงแล้วก็ความบริสุทธิ์ใจเนี่ยต้องให้ทุกคน ต้องให้ทุกคนไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครแล้วแต่ เราไม่ให้เขาชีวิตหนึ่งชีวิต สัตว์ก็หนึ่งชีวิตเราก็หนึ่งชีวิตค่ามาเท่ากันนั้นถ้าเราคิดได้ว่าหนึ่งชีวิตทุกคนรักชีวิต เราก็จะมีความสบายใจ สุข กับทุกข์มันอยู่คู่กัน แต่ถ้าเราอยู่อย่างมีความเข้าใจเนี่ยเราก็อยู่แบบสบายเพราะเราไม่ยินดีกับยินร้ายกับความสุขกับความทุกข์แต่เรายินดียินร้ายกับในสิ่งที่เกิดขึ้นข้างหน้าก็คือตัวของเราเอง วันนี้เรารู้ตัวเองรู้ตัวเองตื่น หลับ หลับแล้วตื่นยังแล้วก็เจอปัญหาอะไรบ้างขับรถ ก็เป็นธรรมดานะขอบคุณอีกครั้ง ที่ให้ ความเป็นภรรยาที่ดีน้องที่ดีลูกที่ดีเพื่อนที่ดีขอบคุณขอให้ทุกคนได้รับ สิ่งที่ดี สุดท้ายก็ขอให้ คุณพระศรีรัตนตรัย และทวยเทพเทวดาทุกองค์ที่กับผมนายสุรพล รุจิต และครอบครัวและบริวารศรัทธา ทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินทั้งแผ่นผืนโลกธาตุจักรวาลอนันตจักรวาล และคุณความดีทั้งหลาย ที่ประจักษ์อยู่ ทั่วๆ ให้ได้ สิ่งหนึ่งกลับคือกับผู้ที่คิดดีทำดีหรือผู้ที่หลงผิด ให้ได้อานิสงส์แห่งบุญนี้ทั่วหน้าขอเทวดาทุกๆองค์ได้รับอานิสงส์แห่งคุณงามความดีที่ท่านตั้งใจจะอยู่ในคุณความดีรักษาคุณความคุณความดีนั้นจงตอบสนองพวกเรา ให้ได้ สิ่งที่ดีคือความสุขที่แท้จริง ไม่มีโรคไม่มีภัยให้พ้นจากสรรพทุกข์โศกสรรพโรคสรรพภัยสรรพเคราะห์เสนียดจันไรให้ห่างไกลชั่วกาลนานเทอญ
สาธุ
พูดยาวหน่อยวันนี้
ก็ พูดพูดในตัวแทนน้องๆแล้วกันค่ะ ก็ต้อง ที่ผ่านมาคือถึงแม้ว่า ทางมูลนิธินี้จะไม่ได้ให้รางวัลพี่ปางเนี่ยพวกเราให้รางวัลพี่ปางมาตลอดอยู่แล้ว อยู่ในใจของเราเลย คือพี่ปางเป็นผู้ที่มีพระคุณกับพวกเรามาก คือหลายหลายคนยังบอกเลยว่ามีที่ไหนที่ พี่เขยอยากจะชวนแม่ยายของลูกน้องมาอยู่ คนอื่นเขาคงรู้สึกเป็นภาระ แต่พี่ปางเนี่ย แบบให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นแล้วก็ดีมากเลยจนมิตรกับแม่ก็เกรงใจนะคะแต่ว่าพี่ปางก็ ให้พวกเราอยู่กันอย่างมีความสุขแล้วก็ ให้อิสระให้ทุกอย่าง แล้วก็ทุกๆอย่างพี่ปางก็ให้การสนับสนุน สอนพวกเราตลอดทั้งนิดทั้งเจี๊ยบทั้งหนึ่งพี่ปางก็สอนถึงเรื่องการดำเนินชีวิตเรื่องต่างๆซึ่งหลายเรื่องที่พี่ปางเคยสอนมาแล้วนิดก็ไม่เคยทำมีอยู่เรื่องหนึ่งก็คือการใส่บาตร พี่ปางบอกมาตลอดเลยว่านิดต้องใส่บาตรนะใส่บาตรให้แม่แม่จะได้แข็งแรง ก็ไม่ได้ทำเพราะว่า ก็ได้แต่ให้ เหมือนกับหาข้อให้ตัวเองว่าเรางานยุ่งเรางานเยอะ แต่ว่าพอมาถึงวันนี้ที่แม่ไม่สบายมากเนี่ย ก็คิดถึงคำสอนของพี่ปางนี่ก็ ทุกเช้าก็พยายามไปใส่บาตรซึ่งตอนนี้ก็ยังทำได้อยู่ ก็คิดว่าปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับแม่เนี่ย ที่แม่แข็งแรงขึ้นทุกวันทุกวัน คิดว่าอานิสงส์ของการใส่บาตรนี่ก็คงช่วยด้วย แล้วตัวพี่ปางเองก็ช่วยทั้งใส่บาตรทั้งสวดภาวนาให้แม่ แบบประทับใจพี่ปางมากเลยเวลาที่พี่ปาง เอ่ออธิษฐานอะไรเนี่ยพี่ปางก็จะอธิษฐานให้ให้ป๋า ให้พี่ชัยให้พี่รุนด้วย จำชื่อได้หมดเลยใครชื่อจริงชื่ออะไรบ้าง ซึ่งก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ปางมากเลยที่ ให้ความเมตตาน้องๆแล้วก็ให้ความเคารพรักแม่ด้วยนะคะ ก็ พี่ปางก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาเป็นน้องของพี่ปางอีก สามคนนะตอนนี้อยู่สามคน <laughs> แล้วก็ พี่ปางก็จะเป็นอย่างที่เคยเรียนพี่ปางไปก็ พี่ปางเป็นคนดีสีแผ่นดินตามรอยธรรมราชานะ พวกเราก็จะขอตามรอยพี่ปางเหมือนกัน จะขอเป็น ตามตามอย่างให้พี่ปางเป็นต้นแบบของพวกเราในการทำความดี ทั้งให้ทำความดีกับคนที่ใกล้ตัวเราที่สุด คือคนในครอบครัวแล้วก็ ขยายวงออกไปจนถึงเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมกับสังคมแล้วก็เพื่อนร่วมโลกนะคะตามที่พี่ปางได้ทำตัวอย่างเอาไว้ให้พวกเรา ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพี่ปางสำหรับทุกๆอย่างจริงๆไม่ว่าในชีวิตนี้จะมีอะไรเนี่ยพี่ปางจะให้การสนับสนุนตลอด ขอขอบพระคุณค่ะ
โอเค